สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อ เบิ่งซอยข้อยแหน่พี่น้อง งัวเขามากินข้าวเนาะ ช่วงนี้งัววนนาหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังเขียวกำลังงามเนาะ กำลังใส่ปุ๋ยใส่งามๆบางทีพู้นหลั่งหลายๆหลายๆเข้ามาพู้น เป็นสิบฝูงนี่เนาะ ข้าวประมาณหกโมงปลายเจ็ดโมงปลายเนี่ย ตอนนี้เนาะ ข้อยก็เบิ่งในกล้องก็กำลังขี่รถมาพี่น้องเอ้ย เพื่อเพื่อสิมาฮอดนาก็เบิดไปหลายเติบเนาะบางทีนี่ กินสบายใจสะเบินเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ฝั่งไทยนี่เขาจับกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งลาวนี่ เขาบ่ได้จับไดมันจับบ่ได้งัวก็โอ้ยเจ้าของก็จักแม่นไผเนาะ เพราะว่าข้อยก็อยู่บ้านต่างหั้นนะเพราะว่าไปเฮ็ดนาอยู่บ้าน อยู่บ้านเขาเนาะนี่เป็นงัวบ้านข้างๆเนาะ แต่ว่ารู้ว่าเจ้าของงัวเป็นไผ นี่เบิ่งติพี่น้องกินเพื่อข้อยสิมาฮอด โอ้ พู้ เป็นสิบฝูงนี่ นี่นี่ข้อยกำลังมาเนาะ กำลังขี่รถมาฮอด ขี่รถก็พออยากบินเอาพู้ จูดตะโพกเนาะพี่น้อง เบิ่งติ ตัวหลังตัวแตกแน่บ่แตกแน่ โอ้ บ่จักหลายเช็ดนำงัวบาดนี้ เบิ่งจูด ไล่เพิ่นเนาะ โอ้ หมุนเบิดข้าว ตอนนี้ตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเออตอนเก้าโมงสิบโมงเข้าอีกแล้วฝูงฝูงใหม่ตัวนี้โอ้นี่ บ่จักหลาย นี่ พู้ กินข้าวหมุนเบิด สบายดีพี่น้อง โอ้ช่วงนี้งัววนนาหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ เบิ่งตินี่โอ้ เต็มเบิดงัวพี่น้องเอ้ย พวกเขาก็เฮ็ดเนาะพี่น้องนี่ เฮ็ดลานบังไว้แล้วนี่จังว่า อันนี้แน่ คันว่าบ่เฮ็ดหัวนะโอ้ แฮ่งลงกินง่ายสำบายเนาะพี่น้อง นี่ หัว เสาร์นี้ลงมามันกินมันได้เป็นสิบกว่าโตเนาะ กลุ่มนี้ลงมาอีกละ ลูกกระโปกมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ยิงมันก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้ยมันกินพี่น้อง โอ้ ที่ควายกิน กินหน้าให้ง่วงกิน เขาบ่แม่นว่าสิเขามื้อเดียวได้พี่น้องเขาคู่มื้อ เจอกับไตเศร้าผู้เขาบ่ทันได้มาเนาะ โอ้ มันมีสองสามภูงพี่น้องงัวเนาะ เจอเขาเบื้องนี้เจอกับเขาเบื้องนั้นเนาะ ก็ไอ้ทั่วไปหอดตะเลนหั่นเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเขาก็มาลำหน้าเขาใส่นะมันกระตันตันไหลเนาะ กระตันไหลหลายเติบเนาะตัวนี้ตัวนั้นก็หอดปลาเบื้องนั้นเนาะ มาเห็ดถั่วโอ้บริยูพี่น้องเอ้ยเห็ดถั่ว หากระแดะวงวะนี่มันซื่อ อย่าที่ได้เขาเนาะพี่น้อง ของงัวก็บ่คือเทนกันแน่ไป น่าสีผูกตามโตนึงก็ได้เนาะพี่น้องผูกแบบฟูงจ่าฟูงมันนะเนาะพี่น้อง แบบ เขามีบ่อนเลี้ยงบ่หรือว่าอะไร มันอยู่ฝั่งไทยดีโอ้ ยันเข้าไม้กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขา แบบว่า คืองัวคนอื่นมากิน เขาเฮานะเสียหายเนาะแม่นเขา เขาจับกันเลยเนาะยามฝนพี่น้องเนาะ เหมือนยามปล่อยปล่อยงัวเนาะ อันนี้ว่าเฮา ยามฝนยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนายังปล่อยงัวอยู่ มันก็เป็นบางบ้านนะพี่น้อง แต่อันนี้เข้ามักโอ้โอ้ โอ้โดดดบโดดดบ ตัดภาพมาหน้าหวยเนาะพี่น้อง กำลัง ที่มาเอางัวขาวแดงเนาะพี่น้อง ซึ่งงัวข่อยก็ผูกสามโตเนาะผูกสามแม่พี่น้อง เพราะว่า อยู่หน้า อันวิทย์ป่าเป็นมันจะมีหน้าเขาเขาเห็นหน้านะพี่น้องเนาะ เขาก็จำเป็นต้องได้ผูกเนาะ เพราะว่าก็คือเทนใจกันนะพี่น้อง ขันคนเขา คือ คือเทนใจกันมันก็ต้องผูกเนาะพี่น้องแบบ ยามเขาเห็นให้เห็นหน้านะพี่น้องเนาะ ถึงบางทีเขามีพื้นที่เนาะพื้นที่เลี้ยงมาหลายมันนึง เขาก็ยังผูกกันนะพี่น้องคอยบ่ได้ปล่อยเนาะ อันนั้นหมู่แบบ ปล่อยปลาละเลยเด้อ แบบบ่เห็นใจกันเลยนะ มันโดด ผู้เฮ็ด เข่าดีเนาะ มันโดดเมื่อยพี่น้องเอ้ย เที่ยวแต่ไปไล่งัวอยู่ สีเนี้ย ไล่งัว เพราะว่างัวเฮาก็ผูกนะยามนี่ เราต้องยามเช้าก็ต้องเมาออก ออกแรงเนาะ ยามเช้าเอาเอาออกแดงแล้วก็ยามเพล ก็ต้องมาเอาเขาห่มแล้วก็เอากินน้ำพี่น้องเพราะว่าเฮาผูกสามโตพู มันก็เลยเมื่อยแน่หน่อยหนึ่งยามแลงก็ต้องมาเอาข้าวแลงอีก เป็นสีแน่น ของ ผูกใส่ต้นไม้ต้นตอของ บ่ได้มันง่ายแล้วพี่น้องเลี้ยงงัวกะ ของบ่ที่บ่แดน บายแต่งัวเข้าปล่อย ให้กินข้าวหมูแล้วก็แล้ว <laughs> เฮาเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแกะเสือกงัวก่อน เข้าคอกกันเนาะพี่น้อง ผูกสามแม่หนึ่ง สองสาม ที่เหลือมันปล่อยเนาะลูกมันพี่น้องมันก็บ่ไปใส่ เฮ็ดหัวอยู่แต่บ่บ่ทันมีเวลาพี่น้องเอ้ย พอได้ปล่อยงัวให้สำบายเนาะ เฮ็ดหัว เฮ็ดหัวหน้าตัวเองเนี่ย เป็นหัวเขตแดนไปนะว่ามันไปหน้าผู้อื่นนะอย่ามันไป กินข้าว หน้าผู้อื่นเนาะ ก็บ่ทันมีเวลาสิป้า สิป้าหน้าตัวนั้นก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มันต้องได้เผาเลย สิป้าทางนี้ก็บ่ได้ต้องเที่ยวมาเขียนต้อง ไปมาไปมาเนาะพี่น้อง ยามเช้ายามแลงเที่ยวเบิ่งกันว่าอยู่ทางนั้นก็เที่ยวเบิ่งกล้องเลยเปิดเบิ่งกล้องวงจรเลย กล้องวงจรก็แค่แน่พี่น้องเอ้ยใช้ประโยชน์ เพราะว่าเวลาเฮามากินข้าวกินน้ำเนาะหรือว่าข่อยมาจังซี่ก็แบบเปิดเบิ่งเนาะคันงัวเขาก็แม่น ทั้งเทื่อ หาคันเฮามีกล้องหั่นงัวเขาหั่นก็ บ่มีไผเห็นนะพี่น้องถึงว่าเห็นก็บ่มีไผบอกเนาะเพราะว่าคนเฮาก็อยู่ไกลเป็นกิโลคนตั้งแต่หน้า หาบ้านกะ ก็พยายามหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงพอใส่ปุ๋ยไปก็สองสอบไปเนาะลงทุนไปก็หลายเติบไปนะ วานนี่เนาะใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย บ่พ้นสิตกก็บ่ตกซ้ำเมื่อคืนนี่มื้อนี้ก็บ่ตกคึมๆน้อยเดียวก็บ่ตกซ้ำอู้ใส่ปุ๋ยยามใดฝนบ่ตกยามนั้น จักสิได้กินจักบ่ข้าวน้ำถามปลากะ เห็นงัวกินลงได้เลยอยู่ ลงมานี่ สี่ห้ามื้อเลยพี่น้องเอ้ยงัวมันเริ่มลงทงเนาะ โอ้เมื่อยน้ำไหลงัวก็บ่แห้งเลย เมื่อยน้ำงัวจูนี่ก็บ่แห้ง ตัดภาพมาคอกงัว อยู่บ้านเนาะพี่น้อง สอน้ำงัวหน่อยตัวนี้ก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ยบ่เซาจักเทื่อ ตอนนี้ตีนหันกุดบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเล็บลับรุดเบิดซองน่ะ เป็นเลื่อนน่ะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องหาหญ้าหาน้ำให้เพิ่นกินคู่มื้อคู่เช้าคู่แลงเนาะพี่น้อง กับแม่เพิ่น เพราะว่าสิเลี้ยงแต่ตัวเดียวนี่ก็บ่ได้ เพราะว่าทันได้ปลานมเนาะพี่น้องต้องเลี้ยงแม่เพิ่นนำอีกโอ้ยแต่มันสะอคักพี่น้องเป็นเดือนปลายนะยังบ่เซาจักเทื่อ ต้องจัดหญ้าให้คุมื้อเนาะ แต่ละมื้อไปตัดให้คุมื้อแค่นี้แต่ว่ามีหญ้าอะไรพี่น้องเอ้ย หญ้าที่เราปลูกไว้อยู่หน้าเนาะคันว่าบ่มีหญ้าปลูกโอ้ยสอคักอีกจักสิไปหาหญ้าอยู่ไส เพราะว่า สิเอาไปไว้อยู่หน้าก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มันเปื้อนหลายอยู่หน้าเนาะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ อยู่ว่านี่มันก็ไกลมือเฮาแน่นะ เบิ่งคุมื้อ ตีนเปื่อยพี่น้องเอ้ยซักยา จนสิเบิด จนสิเบิดเป็นอันนั้นล่ะ เป็น ตุกเด้มันมีขวด เป็นขวดมันน่ะ สามมื้อสี่มื้อซักตัวหนึ่งสามมื้อสี่มื้อซักตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันสิจนจ่อยเบิดเนาะจนจ่อยเนาะ อันยาอยู่มันกินดีอยู่นุ่มนี่มันกินดีอยู่เนาะ แต่ว่ามันจ่อย แบบว่าเราซักยามันหลายนะ มันก็แห้งอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มแห้งแห้งแห้งอยู่แต่ว่า มันบ่เซาฮะ เฮา บาดแผลมันมันแห้งแห้งแต่มันบ่เซา คล้ายๆแบบว่ามันเป็นในตีนหั้นนะพี่น้องมัน มันเหยียบเลยเนาะ อ่ะมันนอนเด้อเออนอนแค่นี้ อันนี้เด็ดย่างเลยเนาะแล่นเลยอยู่พี่น้องเหยียบ งัวก็เป็นสิโตเบาๆเนาะพี่น้องเหยียบลงตัวนึงมันก็ เจ็บมันก็เลือดออกมันก็ บวมมันก็อันนี้เลยเนาะ บ่เซาพี่น้องเอ้ย จักสิเซาตอนไหนพี่น้องเอ้ยก็พังเบิ่งพอดีแต่สอ <laughs> สว่างนี้ แนวกับงัว <laughs> ทางนั้นก็งัวเขาหน้าทางนี้ก็ เบิ่งงัวอีก <laughs> ที่ยาเนี่ยเตรียมไว้ เตรียมไว้เด้อยา ใส่นอน มีเข็มสักดอกสักยาอีก เพื่องนี่ก็ตุนไว้เนาะ ป้าไว้กินยามฝนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยฝนดินเนาะเข้าพรรษา เดี๋ยว อยู่หน้าก็น้ำท่วมก็พอได้กินเพื่องได้พี่น้อง ยามมื้อแลง มากินเพื่องแล้วก็ไปตัดหญ้ามาให้กินอยู่หน้านำครับพี่น้องหญ้าก็สิเบิดแล้วล่ะ อยู่หน้าหันกะ <laughs> ก็ได้จับงัวตัวนี้มา สองแม่ลูกมันนี่ มาปัวอยู่เหือน ก็ได้แต่มันให้ได้กินเพราะได้ ให้หญ้าบ่แก่นะ คันเฮาปาไว้บ่ตัดมันก็แก่ถิ่มซื่อเนาะงัวก็บ่อยากกิน ไปพี่น้องมาลองสิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ้อกัน อี พี หน้าพุ่นแหละพี่น้อง สบายดี